ก็ตอนนี้นะทุกคนผมเนี่ยก็ได้พาท่านมาในที่ปลอดภัยแล้วนะ นี่ผมเนี่ยก็ได้นำผ้ามาเปลี่ยนให้ท่านนะ เพราะผ้าอันเก่าเนี่ยมันเลอะแต่เลือดนะก็ผมเนี่ยได้ไปเตรียมน้ำและของกินเนี่ยเพื่อนำมาให้ท่านนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยหิวหรือเปล่านะก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะถามท่านก่อนว่าท่านเนี่ย กินไหวหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้นะทุกคนผมพามา อยู่ในที่แบบตรงนี้นี่มันเป็นที่ร้างนะทุกคนไม่มีคนมาอยู่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตั้งกล้องสักครู่นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวนำของเนี่ยไปให้ท่านกินก่อนนะดูท่าเนี่ยท่านน่าจะหิวนะ เพราะไม่ได้กินอะไรมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะทุกคน โซยา
อืม
อ่า ก็ท่านเนี่ยดูท่าน่าจะหิวมากเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะปล่อยให้ท่านเนี่ยได้กินก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยจะมานั่งคุยกับท่านที่หลังนะ เพราะผมเนี่ยไม่อยากจะรบกวนท่านตอนกำลังกินอยู่นะ
เอาเหรอ
เออเอาลงอย่า
อืม
ก็ท่านเนี่ยก็ชวนให้ผมกินนะแต่ตอนผมกลับไปนำของขึ้นมาให้ท่านเนี่ย ผมก็ได้ไปกินของมารองท้องเรียบร้อยแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ไม่หิวนะ ก็ผมเนี่ยคงจะต้อง ให้ท่านเนี่ยอยู่ที่นี่ไปก่อนสักพักหนึ่งนะจนกว่าจะหลุด จนกว่าจะตัดสินใจได้นะว่าจะเอายังไงต่อ เพราะท่านเนี่ยไม่สามารถกลับไปที่เมืองลับแลได้แล้วนะทุกคน ก็เมื่อวานนี้ท่านก็ บาดเจ็บนะแต่วันนี้อาการท่านเนี่ย หายไปแปลกๆนะทุกคน มันหายไปแบบ ไม่น่าเชื่อเลยนะเหมือนในหนังเลยนะทุกคน แผลหายไวมากๆเลยนะแต่เมื่อวานนี้แผลเนี่ย เวอะ โหโคตรน่ากลัวเลยนะทุกคนแต่วันนี้เนี่ยแผลเนี่ยหายแล้วนะ ผมเจอวันนี้ผมอึ้งมากเลย โออิชิ
อืม
ก็ผมเนี่ยนำแอปเปิลมาให้ท่านด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยเคยกินหรือเปล่านะ เพราะผมเนี่ยเคยนำแอปเปิลไปให้ท่านที่เหมือนจะเป็นหัวหน้าของหมู่บ้านเมืองลับแลกินเนี่ย ท่านยังไม่รู้จักนะ แต่ท่านคนนี้นี่น่าผมก็ว่าน่าจะไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ท่านนี่ก็กล้ากินนะ เพราะท่านก็คงจะไว้ใจผมนะ ผมนี่ก็ไม่รู้นะว่าท่านเนี่ยไปทำผิดอะไรไว้มากหรือเปล่านะ เพราะผมว่าถ้าแค่หนีออกมาอย่างเดียวเนี่ย เขาคงจะไม่ทำกันถึงขนาดนี้นะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยได้บอกผมครบหรือเปล่านะ ที่ท่านเนี่ยได้ทำผิดกฎเอาไว้ เพราะถ้าทำแค่หนีออกมาอย่างเดียวเนี่ยคงไม่ถึงขั้นจะฆ่าฟันกันได้หรอกนะทุกคน ก็เนี่ยเดี๋ยวรอท่านกินสักครู่นะทุกคน นะเบย
อืม
ก็
ไม่
ทุกคนท่านเนี่ยบอกว่าท่านอิ่มแล้วนะ และของพวกเนี่ยท่านเนี่ย จะเก็บไว้กินต่อกลางคืนนะ เพราะผมเนี่ยก็ไม่ได้ว่างขึ้นมาหาท่านได้ตลอด เพราะที่นี่เนี่ย มันก็ไกลพอสมควรจากที่ผมอยู่นะ ก็ตอนนี้ท่านเนี่ยนั่งทำสมาธิอยู่นะ ก็ตอนนี้ท่านเนี่ยก็นั่งทำสมาธิอยู่นะทุกคน ผมก็จะนั่ง อยู่ตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนท่านเกินไปนะ ก็ท่านเนี่ยเรียกผมนะท่านน่าจะนั่งสมาธิกันแล้วนะทุกคน อะไรนั่นแหละ
你这个你这个
ไม่หรอ
嗯
ไม่ใช่
อืม
ก็ทุกคนท่านเนี่ยบอกว่า เหมือนท่านจะเห็นคนอยู่ข้างนอกคนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นใครนะ เดี๋ยวเรื่องพวกอะไร
嗯嗯。
เดี๋ยวมันอยู่แล้วจบข้างนอกนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอไปดูข้างนอกแป๊บนึงนะ
Yo
ก็ทุกคนผมเนี่ย ได้ออกไปดูข้างนอกเลยนะท่านเนี่ยบอกว่า เหมือนจะมีคนอยู่ด้านนอกนะเหมือนท่านเนี่ยสัมผัสได้นะ แต่ผมเนี่ยออกไปเนี่ยผมก็ไม่เจอใครเลยนะ หรือว่าที่นี่เนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
อืม
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยไปขอคุยกับท่านอีกสักพักหนึ่ง แล้วจะตกลงกันว่าท่านเนี่ยจะอยู่ที่นี่หรือเปล่านะหรือว่าท่านเนี่ยจะย้ายออกไปที่อื่น เนมริโอพวกอะไร
我都有了，我我有，有个有看到有人有他呀。
ก็ท่านบอกว่าท่านเนี่ย น่าจะอยู่ที่นี่นะ ก็พี่ของท่านเนี่ยไม่ให้กลับไปแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยทำผิดอะไรขนาดนั้นนะถึงต้องไล่กันขนาดนี้นะ
嗯，
โยนั้นเนมา นี่เอาเลยว่า
嗯嗯嗯。
ก็ท่านเนี่ยบอกว่าจะเก็บไว้กินกลางคืนนะ
你是哪里的？
ก็ท่านเนี่ยจะออกไปนั่งด้านนอกนะทุกคนพอด้านในเนี่ยท่านก็คงจะเบื่อนะ ก็ตอนนี้ท่านเนี่ยก็พาผมออกมาด้านนอกกันนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยไปคุยกับท่านสักครู่นะเพราะท่านเนี่ยอยู่ด้านในก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ท่านเนี่ยก็คงจะเบื่อ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอคุยกับท่านสักพักหนึ่งนะ
ก็พอวันนึงอยู่เลย อยู่ก็เลยเฮีย
อืม
เออ
ท่านเนี่ยบอกว่ามีคนอยู่แถวนี้นะ
เออก็พอ
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะทุกคน
เลื่อนในหลังข้างก็เลยอยู่
ก็ท่านเนี่ยบอกมีคนอยู่แถวนี้นะ แต่ ผมเนี่ยเดินออกมาหาทีหนึ่งก็ ไม่เจอใครนะ เสียงเท้ามันก็ไม่มีนะทุกคน หรือว่าท่านเนี่ยจะสัมผัสอะไรได้บางอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่ามันจะไม่ใช่คนนะทุกคน ผมเนี่ยเริ่มหลอนไปแล้วนะผมเนี่ยเคยโดนเหมือนจะเป็นวิญญาณเนี่ยตามติดด้วยนะ ผมนี่ก็กลัวนะเรื่องนี้ ก็ทุกคน ผมเนี่ยได้ไปคุยกับท่านมาแป๊บหนึ่งนะแล้วท่านเนี่ย ได้พอบอกกับผมว่าที่ท่านโดนไล่ออกมาเนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องที่ท่านเนี่ยออกมา ชอบออกมาบ่อยๆนะ แต่มันมีเรื่องที่ ท่านเนี่ยถูกใส่ร้ายนะทุกคน หรือว่าคนในเมืองลับแลเนี่ยเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ พอท่านเนี่ย ไปช่วยคนที่ถูกขังอยู่ในคุกในเมืองลับแลนะเหมือนท่านเนี่ยจะไปช่วยคนผิดนะ ท่านเนี่ยก็เลยถูกขับไล่ใส่ส่งออกมานะ ก็ผมเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะที่ ท่านเนี่ยจะโดนขนาดนี้เพราะ ท่านเนี่ย ดันถูกเข้าใจผิดนะ ก็ผมเนี่ยถึงว่าทำไม คนในเมืองลับแลเนี่ยถึงได้ทำกันโหดร้ายขนาดนี้นะ เพราะว่าท่านเนี่ยดันไปช่วย คนที่ทำผิดนะ โอ้โห ผมนี่รู้ เรื่องทีเนี่ยผมเนี่ย นึกได้เลยนะ ผมนี่คิดได้เลย ถึงว่าทำไมเนี่ยเขาต้องทำร้ายกันหนักเนี่ยถึงเกือบถึงชีวิตเลยนะ ถ้าผมไม่ช่วยเนี่ยผมว่าคงอาจถึงชีวิตจริงๆนะทุกคน แล้วท่านก็บอกว่าแถวเนี้ย เหมือนจะมีคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันวนเวียนป้วนเปี้ยนไปมานะ แต่ผมเนี่ยออกมาหาเนี่ยก็ไม่เจอนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมเนี่ย กล่าวว่า ถ้าผมมีโอกาสนะผมจะขึ้นไปที่ประตูเมืองลับแลนะเพื่อจะไปถามไถ่ คน คนที่เป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะทุกคนว่า ท่านคนเนี้ย ถูกใส่ร้ายจริงๆหรือเปล่านะ หรือว่าท่านคนอื่นเนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยเข้าใจผิดเองหรือเปล่า ว่าท่านเนี่ยไปช่วยคนผิดนะ แต่ท่านเนี่ยก็บอกว่าท่านเนี่ยไม่รู้จริงๆนะว่า มันเป็นคนชั่วนะ ท่านเนี่ยก็เลยช่วยออกมา แต่ว่ามีมีคนรู้นะทุกคน ท่านเนี่ยก็เลยถูกขับสายออกมานะ ก็ตอนนี้ท่านก็ นั่ง กินลมนะไม่รู้ท่านจะเดินไปไหนอีกนะ ที่นี่เนี่ยมันก็เป็นที่ร้างนะ มันเป็นมันเคยมีสิ่งปลูกสร้างนะทุกคน ก็เขาเนี่ยเป็นสิ่งเป็นบ้านเนี่ยเขาทิ้งร้างเอาไว้แล้วนะ ก็ไม่มีใครมาอยู่ผมเนี่ยก็เลย ถือโอกาสเนี่ยให้ท่านได้มาอยู่นะ ก็อย่างน้อยเนี่ยก็แก้ขัดตอนนี้ได้นะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยเขาเขาสร้างเนี่ยมันเหมือน ยังไงก็ไม่รู้นะมันคล้ายๆวัดเหมือนกันนะทุกคน แต่ก็ดูมันไม่ใช่วัดนะเพราะมันมีอยู่ แค่มันเป็นแบบ ห้องห้องเดียวเลยนะห้องเดียวโดดๆเลย แต่ ที่นี่ก็อยู่ข้างๆน้ำนะทุกคน ก็ผมว่าอาจจะเคยมีคนเนี่ยขึ้นมาอยู่นะ และอาจจะเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะเพราะผมเนี่ยเจอป้ายด้วยนะ แต่ผมเนี่ยอ่านไม่ออกนะว่ามันเขียนว่าอะไร ก็ตอนนี้นะทุกคนท่านเนี่ยก็ กลับเข้าไปที่ใน ที่พักแล้วนะท่านเนี่ยก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ ก็ผมเนี่ยก็ปล่อยให้ท่านเนี่ยได้ไปพักผ่อนเพราะ ว่าเมื่อคืนเนี่ย ท่านก็แทบจะไม่ได้นอนเลยนะทุกคน เพราะยุงเนี่ยก็เยอะมากผมก็มานอนเป็นเพื่อนท่านนะเมื่อคืนนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะต้องขอตัวกลับก่อนนะเพราะผมเนี่ยก็ต้องมีธุระ อีกหลายอย่างที่ต้องไปทำนะ ก็ผมเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะซื้อของและกลับขึ้นมาเยี่ยมหาท่านใหม่นะ ก็ก่อนจะ จากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ